สวัสดีครับ เข้าหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้น ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมาแต่คนส่วนใหญ่ ยังไม่เข้าใจอย่างชัดเจน และเรื่องนี้ก็ทำให้หลายคนเริ่มกังวลแล้ว หน่วยงานรัฐที่ดูแลสวัสดิการได้ออกกฎใหม่ แบบเงียบๆ ซึ่งหมายความว่าในบางกรณีพวกเขาสามารถตรวจสอบบัญชีธนาคารของคุณได้โดยตรงก่อนที่จะอนุมัติเงินสวัสดิการบางประเภทคุณ ฟังไม่ผิดครับ เข้าเรื่องนี้เริ่มบังคับใช้แล้วกฎระเบียบนี้มีรหัสว่า มท สิบสอง ศูนย์สี่หก เป็นรหัสสมมติ อย่าปล่อยให้ชื่อนี้หลอกคุณนโยบายนี้อาจส่งผลก่อน กระทบอย่างแท้จริงต่อการจ่ายเงินสวัสดิการและความรู้สึกของประชาชน ต่อความเป็นส่วนตัวทางการเงินของตัวเอง ที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงนี้แทบไม่มีการพูดถึงนอกวงของผู้เชี่ยวชาญเลย แต่มันเกี่ยวข้องกับหัวข้อที่ทำให้หลายคนไม่สบายใจ รัฐบาลมีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลเงินของคุณโดยตรงหรือไม่ เรื่องนี้อาจจะยังไม่ส่งผลกระทบต่อทุกคนในตอนนี้แต่สิ่งที่เราจะพูดถึงต่อไปอาจทำให้คุณประหลาดใจ เพราะคุณอาจไม่เคยคิดว่าเรื่องนี้จะขยายวงกว้างไปได้ถึงไหนการทำความเข้าใจเรื่องนี้จะช่วยให้คุณเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตไม่ว่าคุณจะได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการยังชีพ เอส เอส เอ เทียบเคียง อยู่แล้ว หรือเป็นเพียงผู้ที่กังวลว่ากฎของอประกันสังคมจะเปลี่ยนแปลงในภายหลัง ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียดผมดิฉันอยากฟังความคิดเห็นของคุณก่อนคุณคิดว่ารัฐบาลควรมีอำนาจในการตรวจสอบยอดเงินในบัญชีธนาคารเพื่อตรวจสอบคุณสมบัติในการรับสวัสดิการหรือไม่ แสดงความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์นะครับ ครับเพราะการฟังความคิดเห็นของผู้อื่นมักจะทำให้การถกเถียงครอบคลุมมากยิ่งขึ้น และเนื่องจากคุณดูมาถึงตรงนี้แล้ว หากคุณต้องการรับการวิเคราะห์ที่ชัดเจนไม่มีการพูดเกินจริงเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางการเงินที่สำคัญ โปรดกดติดตามช่องนี้ไว้เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเนื้อหาต่อไป เอาล่ะครับ เข้าเรามาดูกันว่าหน่วยงานรัฐที่ดูแลสวัสดิการเทียบเคียง เอส เอ ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง เรื่องมีอยู่ว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมเป็นต้นไปหน่วยงานรัฐจะทำการตรวจสอบบัญชีธนาคารโดยอัตโนมัติสำหรับทุกคนที่ยื่นของเงินอุดหนุนเพื่อการยังชีพสำหรับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยเทียบเคียง เอส เอ ตราบใดที่คุณมีอายุครบ หกสิบห้า ปีขึ้นไปคุณจะถูกรวมอยู่ในการตรวจสอบบัญชีธนาคารอัตโนมัตินี้ไม่ว่าคุณจะรายงานว่ามีบัญชีธนาคารหรือไม่ก็ตาม ก่อนหน้านี้พวกเขาจะทำการตรวจสอบก็ต่อเมื่อคุณรายงานว่ามีทรัพย์สินที่เป็นเงินสดเกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ปรับจาก สี่ร้อย ดอลลาร์ แต่ตอนนี้สำหรับกลุ่มอายุนี้จะถูกตรวจสอบโดยอัตโนมัติทั้งหมด โดยไม่สนใจว่าคุณรายงานบัญชีไว้หรือไม่และนี่ไม่ใช่เฉพาะสำหรับการสมัครครั้งแรกเท่านั้นแต่ยังรวมถึงกรณีของคู่สมรสการสมัครใหม่ และแม้แต่กรณีที่ได้รับการอนุมัติหลังจากการอุทธรณ์ซึ่งแตกต่างจากระบบเดิมที่พึ่งพาการรายงานตนเองเป็นหลัก ตอนนี้กลายเป็นว่าหน่วยงานรัฐมีทัศนคติว่าเราจะตรวจสอบทุกครั้ง ทำไมพวกเขาถึงทำเช่นนี้ เหตุผลของหน่วยงานรัฐคือต้องการให้แน่ใจว่าเงินอุดหนุนเพื่อการยังชีพจะถูกมอบให้กับผู้ที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์เท่านั้นต่างจากเงินบำนาญชราภาพประกันสังคมเงินอุดหนุนนี้จ่ายจากเงินภาษีทั่วไปไม่ใช่เงินสมทบที่คุณจ่ายตอนทำงานและเงินนี้มีไว้สำหรับผู้ที่มีรายได้และทรัพย์สินน้อยมากเท่านั้นขีดจำกัดทรัพย์สินที่คำนวณได้สำหรับบุคคลทั่วไปอยู่ที่เพียง หกหมื่น บาท ปรับจาก สองพัน ดอลลาร์ ดังนั้นแม้แต่บัญชีธนาคารเล็กๆ ก็อาจทำให้คุณขาดคุณสมบัติได้ หน่วยงานรัฐยังระบุว่าการจ่ายเงินเกิน overpayment เป็นปัญหาใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พวกเขาประมาณการว่ามีการจ่ายเงินอุดหนุนเกินไปถึง สี่พันหกร้อย ล้านบาท ปรับจาก สี่จุดหก ดอลลาร์ billion และบัญชีธนาคารที่ไม่ได้รายงานเป็นหนึ่งในสาเหตุของปัญหานี้ โดยการยกเลิกเกณฑ์กระตุ้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และตรวจสอบกลุ่มนี้ทั้งหมดหน่วยงานรัฐเชื่อว่าจะสามารถลดสถานการณ์การจ่ายเงินผิดพลาดได้ อย่างไรก็ตามตรงนี้เองที่เกิดความเห็นต่างผู้สนับสนุนกล่าวว่าเงินอุดหนุน เพื่อการยังชีพเป็นสวัสดิการที่ต้องตรวจสอบ ฐานะทางเศรษฐกิจ MEANSTESTED อยู่แล้วการตรวจสอบบัญชีธนาคารเป็นเพียงการทำให้แน่ใจว่า มีการปฏิบัติตามกฎเท่านั้น ในมุมมองของพวกเขานี่เป็นการตรวจสอบที่ตรงเป้าหมายสำหรับกลุ่มที่มีแนวโน้มที่จะมีปัญหาด้านคุณสมบัติได้ง่าย ส่วนนักวิจารณ์มีมุมมองที่แตกต่างออกไปพวกเขากล่าวว่า นี่เป็นการปูทาง ให้รัฐบาลเข้าถึงบัญชีธนาคารส่วนตัวได้ง่ายขึ้น และอาจขยายไปยังโครงการอื่น ๆ ในอนาคตความกังวลนี้ ไม่ใช่เรื่องที่คิดขึ้นเองในอดีตมีตัวอย่างที่คล้ายกันเกิดขึ้นจริงเช่นค่าเบี้ยประกันสุขภาพ เทียบเคียงเมดิแคร์ที่มีเบี้ยประกันตามระดับรายได้ และการเก็บภาษีจากเงินบำนาญประกันสังคม ก็เริ่มต้น จากขอบเขตเล็กๆ แต่ต่อมาก็ขยายวงกว้างขึ้น และแม้แต่นอกเหนือจากระบบสวัสดิการรัฐคุณจำข้อเสนอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้หรือไม่ที่เคยต้องการให้ธนาคารรายงานบัญชีทั้งหมดที่มีรายรับรายจ่ายเกิน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อปี ปรับจาก หกร้อย ดอลลาร์ ต่อมามีการเพิ่มเกณฑ์เป็น สามแสน บาท แต่สุดท้ายก็ถูกถอนออกไปเนื่องจากมีเสียงคัดค้านมาก ประเด็นสำคัญ คือรัฐบาลมีความสนใจอย่างต่อเนื่อง ในการเพิ่มความโปร่งใสทางการเงิน และเทคโนโลยีในปัจจุบัน ก็พร้อมที่จะรองรับการดำเนินการดังกล่าวแล้ว แล้วกฎหมายนี้หมายความว่าอย่างไรสำหรับคุณในตอนนี้ หากคุณได้รับเพียงเงินบำนาญชราภาพประกันสังคม หรือสวัสดิการอื่น ๆ ที่ไม่ใช่เงินอุดหนุนเพื่อการยังชีพ กฎนี้ยังไม่เกี่ยวข้องกับคุณในขณะนี้กฎหมายนี้กำหนดเป้าหมายเฉพาะกรณีผู้สูง อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปที่ของเงินอุดหนุนเพื่อการยังชีพเท่านั้นอย่างไรก็ตาม ในเอกสารทางการหน่วยงานรัฐระบุว่า พวกเขาคาดว่าจะขยายขอบเขต การใช้นโยบายนี้แม้ว่านี่จะไม่เท่ากับการบอกว่าจะขยายแน่นอน แต่การแสดงเจตจำนงเช่นนี้ก็ทำให้หลายคนไม่สบายใจ อีกประเด็นที่น่าคิดคือสิ่งนี้อาจส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมของผู้คน ผู้สูงอายุบางคนที่เข้าข่ายมีสิทธิ์ ได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการยังชีพอาจตัดสินใจไม่ยื่นขอเพราะกังวลว่ารัฐบาลจะตรวจสอบบัญชีของพวกเขาหรืออาจเกิดการเข้าใจผิดจากการตรวจสอบบัญชีรายงานการตรวจสอบอาจพบทรัพย์สินที่ดูเหมือนเกินเกณฑ์ แต่จริงๆ แล้วไม่ควรนับรวมทำให้การอนุมัติล่าช้าต้องส่งเอกสารเพิ่มเติม หรือถูกปฏิเสธอย่างไม่ถูกต้อง ที่น่าแปลกคือระบบ เอ เอฟ ไอ Access to Financial Institutions ที่หน่วยงานรัฐใช้ในการเข้าถึงข้อมูลยอดเงินในบัญชี ธนาคารด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ มีศักยภาพในการทำตรวจสอบแบบเรียลไทม์แม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะไม่ได้ระบุว่าจะทำการเฝ้าระวังแบบเรียลไทม์แต่เทคโนโลยีก็พร้อมใช้งานความเป็นไปได้ที่จะไปถึงจุดนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ศักยภาพก็มีอยู่จริง เมื่อมองภาพรวมทั้งหมดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายใต้บริบทที่ระบบประกันสังคมทั้งหมดกำลังเผชิญกับแรงกดดันทางการเงินครั้งใหญ่กองทุนบำนาญชราภาพและเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยอาจหมดลงเร็วที่สุดในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ปรับจาก สองพันสามสิบสาม หากแนวโน้มเศรษฐกิจไม่ดีหรืออาจจะเร็วกว่านั้นประกอบกับอัตราการเกิดที่ต่ำกว่าที่คาดไว้จำนวนประชากรวัยทำงานที่จ่ายเงินสมทบลดลงในขณะที่สัดส่วนของผู้รับสวัสดิการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง บางคนเชื่อว่าการตรวจสอบที่เข้มงวดมากขึ้นเช่นนี้เป็นวิธีหนึ่งในการปกป้องเสถียรภาพทางการเงินของระบบสวัสดิการแต่บางคนก็คิดว่านี่เป็นการหลีกเลี่ยงการแก้ไขปัญหาที่ใหญ่กว่าเช่นการเพิ่มหรือยกเลิกเพดานรายได้ที่ต้องเสียภาษีเพื่อให้ระบบมีรายได้ภาษีมากขึ้นแน่นอนว่าสิ่งนี้ก็จะนำไปสู่การถกเถียงทางการเมืองและเศรษฐกิจ พูดตามตรงตอนนี้มันเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงในขอบเขตเล็กๆที่มุ่งเป้าไปที่กลุ่มเฉพาะในโครงการเฉพาะและสอดคล้องกับวิธีการทำงานของเงินอุดหนุนเพื่อการยังชีพอยู่แล้วอย่างไรก็ตามหากคุณมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์คุณจะเข้าใจว่าทำไมบางคนถึงระมัดระวังกฎเกณฑ์หลายอย่างเริ่มต้นจากวงแคบแต่เมื่อระบบตึงตัวทางการเงินก็ง่ายที่จะขยายขอบเขตออกไปอย่างรวดเร็ว คุณจะใช้ข้อมูลนี้ได้อย่างไร หากคุณหรือคนที่คุณรู้จักกำลังรับเงินอุดหนุนเพื่อการยังชีพสำหรับผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปต้องรายงานทรัพย์สินของคุณอย่างครบถ้วนและถูกต้องหากคุณมีบัญชีธนาคารก็ต้องรายงานอย่างตรงไปตรงมาและแม้ว่าคุณจะไม่มีพวกเขาก็ยังคงตรวจสอบอยู่การรายงานอย่างตรงไปตรงมาจะช่วยป้องกันความเสี่ยงที่จะได้รับแจ้งว่ามีการจ่ายเงินเกินหรือถูกระงับสวัสดิการในภายหลัง หากคุณไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการติดตามอย่างต่อเนื่องการเปลี่ยนแปลงนโยบายเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณบ่งชี้แนวโน้มในอนาคตแม้ว่าวันนี้จะไม่กระทบต่อสวัสดิการของคุณแต่กฎในวันพรุ่งนี้อาจถูกปูทางไว้แล้วด้วยการกระทำในวันนี้ ผมดิฉันอยากฟังความคิดเห็นของคุณหากการตรวจสอบบัญชีธนาคารกลายเป็นมาตรฐานสำหรับสวัสดิการทั้งหมดไม่ใช่แค่เงินอุดหนุนเพื่อการยังชีพคุณจะยอมรับได้หรือไม่ หรือคุณจะรู้สึกว่ามันก้าวล้ำเกินไปมาคุยกันในช่องคอมเมนต์นะครับค่ะ และจำไว้ว่าสำหรับคนจำนวนมากนี่ไม่ใช่ปัญหาทางการเมืองแต่เป็นปัญหาความไว้วางใจความไว้วางใจที่กฎ จะไม่ขยายวงกว้างโดยไม่มีการพูดคุยความไว้วางใจที่ความเป็นส่วนตัวจะได้รับการเคารพและความไว้วางใจที่การเปลี่ยนแปลงเพื่อปกป้องโครงการจะไม่กลับมาทำร้ายผู้ที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างแท้จริงขณะนี้มทสิบสอง ศูนย์สี่หกกำลังดำเนินการและกำหนดเป้าหมายเพียงกลุ่มเล็กๆแต่ประวัติศาสตร์บอกเราว่าการปรับปรุงการบริหารเล็กๆน้อยๆบางครั้งก็เป็นการปูทางสำหรับการเปลี่ยนแปลงนโยบายที่ใหญ่กว่าดังนั้นโปรดติดตามข้อมูลทางคำถามอและเข้าร่วมการสนทนานี้ในช่องคอมเมนต์นะครับถ้าหากคุณพบว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์อย่าลืมสมัครสมาชิกช่องนี้เพื่อที่คุณจะได้รับทราบข่าวสารที่คล้ายกันทันทีและจะไม่ถูกจับได้ว่าไม่ทันตั้งตัว